เก็บมาเก็บใส่มาเลยลูก เด็กๆช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์ผักปลัง
ไม่เปื้อนอ่ะ
เดี๋ยวก็ล้างออกลูก
นี่ไงเปื้อนแล้วฉัน
นั่นแหละ
ฉันไม่เปื้อน
เอาถุงใส่สิใส่ถุงเลย
แต่ว่าเปื้อนนิดหนึ่ง
มันเดียวเดียว
ฮะ
มันย้อน
มันทำไมนะ ไม่เอา
เลี้ยว มันเลี้ยว
โดนเลี้ยว เอาช่วยกันเก็บใหญ่เลยสามพี่น้อง สามพี่น้องช่วยกันเก็บใหญ่เลย เก็บเม็ดผักปลังค่ะ นี่แก่เต็มเลย
นี่ไงคุณเอาไม่ถึงแต่ว่ามีรังมดอยู่ด้วย
ค่ะ มีรังมดด้วยไอ้ยะ
รังมดแดง
รังมดแดงระวังนะลูก
นี่ได้เหรอยิ่งเก็บได้เยอะแล้วนี่ก็เก็บได้เยอะแม่จ้ะฝีมือยิ่งมันเลือนแล้ว
คนย้อน
ไหนอะ
ฮะ
ไหนอะอันนี้เป็นสีธรรมชาติลูก
เลือด
ไม่ใช่เลือด
ใช่เหรอ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเลย
ใช่ เป็นสีธรรมชาติ เดี๋ยวเราไประบายสีกันดีกว่า
ที่ไหนอะ
นั่นแหละไปเล่นที่บ้านพี่ขิงนะ